สวัสดีครับ มาพบกับผมบีครับ กับรายการ Money Fast เช่นเคยนะครับ รายการเราก็จะเกี่ยวกับการเทรดหุ้นมือใหม่นะครับ แล้วก็ ซื้อขาย Bitcoin ด้วยนะครับ ตอนนี้เพิ่มซื้อขาย Bitcoin เข้ามา เพราะว่า Bitcoin เนี่ยสามารถเทรดได้ 7 วัน นะครับ 24 ชั่วโมงเลย ก็คือไม่มีวันหยุดนั่นเองนะครับ มันเป็นเหรียญ Bitcoin เป็นเงินดิจิตอลที่เป็น worldwide นะครับ เพราะฉะนั้นคือไม่มีวันหยุดนะครับ แล้วก็เล่นผ่านโบรกเกอร์ไทยที่ผ่านกกต.ของไทยนะครับ โดยตรง อันนี้ผมก็จะมาแนะนำบิตตัวเหมืองขุดก่อนนะครับ เหมืองขุดที่ผมแนะนำไว้เดี๋ยวจะมี description link ข้างล่างให้ไปสมัครนะครับ ถ้าเพื่อนสนใจก็สมัครกันได้เลยนะครับ ขุดฟรีนะครับ แล้วก็ เราเล่นคอมพิวเตอร์ไปเรื่อยๆเงี้ยจะดูหนังฟังเพลงหรือเล่นหุ้นอะไรเงี้ยเราก็ขุดไปด้วยได้นะครับ ก็คือตอนนี้ผมขุดมา 2-3 วันแล้ว แล้วก็มีเพื่อนมา network กันละ 3 คน ยิ่งได้ network ครับเราก็จะได้เหรียญบิตคอยน์ตรงนี้มา อันนี้เป็นของ network นะครับ 3 คนที่มาช่วยผมขุดนะครับ และอันนี้ผมขุดเองคนเดียวนะครับ ใช้คอมพิวเตอร์ 2 เครื่องขุด ก็ผ่าน Account Gmail นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ Cryptotab ตัวนี้ ปลอดภัยนะครับ เป็นของ Google โดยตรงนะครับ เพราะฉะนั้นคือ เวลาเราสมัครเราต้องใช้ Account นี่ครับตัวนี้นะครับที่เป็น Gmail เท่านั้นนะครับ ถึงจะสมัครได้นะครับ เพื่อนก็ไปกดลิงก์ข้างล่างนะครับในคอมพิวเตอร์เรานะครับ กดลิงก์ที่ผมลง description ไว้ แล้วก็ มันก็จะ sync ไปถึงไอตัวเว็บไซต์หน้าเว็บไซต์แล้วก็ดาวน์โหลดมานะครับ แล้วก็ลงตามขั้นตอนนะครับต่างๆ ผมก็มีสอนไว้บ้างแล้วนะ ว่าวิธีการทำยังไงอย่างเงี้ยสมัครไม่ยากครับ อันนี้มันเป็น Gmail อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคือเพื่อนไปสมัครนะขุดฟรีได้เงินเป็นหน่วยซาโตชินะถึงประมาณเนี่ย1 2 3 4 0ที่4เนี่ยแล้วก็พอตัวนี้เป็นเลข1ปั๊บคุณก็ถอนได้แล้ว แต่คุณจะเก็บไว้ก็ได้นะครับ รอให้ค่าบิตคอยน์มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็ได้ เพราะผมกะว่าอันนี้ผมจะไม่ถอนนะ จะเก็บไว้ยาวๆเลย แล้วก็ให้มันเป็นหน่วยซาโตชิที่พอตอนนี้ราคาบิตคอยน์มันอยู่เหรียญเนี่ยครับ ถ้าเป็นตรงนี้เป็นเลข1เนาะข้างหน้านี้เป็นเลข1ก็580,000 570,000ประมาณนี้ครับ ตอนนี้เป็นบาทนะ บาทไทยนะ เท่ากับ1เหรียญเนี่ย เท่ากับ 570,000 580,000เพราะฉะนั้นคือถ้าคุณเก็บไปเรื่อยๆ มันก็จะมีมูลค่าขุดฟรีครับ อินเทอร์เน็ตเราก็ไม่ได้ใช้เยอะแยะอะไร แล้วก็ CPU อันนี้ขุดผ่าน CPU คุณไม่ต้องมีคอมสเปคสูงอะไรมากมาย ถึงต้องมาขุดนะครับ ใช้คอมสเปคธรรมดาครับก็ขุดไปเนี่ยไอ้ตรงนี้คือปริมาณการขุดต่อรอบนะครับ ที่มันขุดนะครับ ก็ของผมขุดอยู่ที่ 900 ถึง 1,100 ประมาณนี้แล้วแต่นะครับ ก็ประมาณนี้อ่ะบอกไปก่อนคราวนี้เรามาดูเรื่องของ Bitcoin บ้างนะครับ เงินดิจิตอลที่เราจะลงทุนแทนตลาดหุ้นที่แบบเฮ้ยอย่างวันนี้วันที่ เดี๋ยวซูมดูนะครับปึ๊บ วันนี้วันที่ 7 นะครับธันวา 2563 นะครับ โอเค เรามาดูกันนะครับว่า ตลาดหุ้นปิดไม่มีอะไรทำเนาะก็มาเล่น บิตคอยต่อบิตคอยก็เป็นตลาดหุ้น หนึ่งนะครับ ก็จะมีเหรียญหลากหลายนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะ เนี่ยครับซูมให้ดูปุ๊บ อันนี้มันเป็นเว็บ Bitkub นะครับเพื่อนก็ลองไปสมัครกันดูนะว่ายังไงสมัครก็ใช้บัตรประชาชนข้อมูลก็ตามที่ผม ใส่ใน description ข้างล่างไว้เลยว่าสมัครยังไงนะครับคุณก็จะมีกระเป๋า wallet คุณจะลงทุนก็ได้ไม่ลงทุนก็ได้แล้วคุณก็มาลิงก์กับไอ้ที่ขุดเหมืองแล้วตะเกียมันก็จะเป็นกระเป๋าเวลาสมมุติเราขุดได้กำไรใช่ไหมครับเราก็ส่งลิงก์กระเป๋าจาก Bitkub นะครับไปที่เขา ใช่ไหมครับ Copy ไปแล้วไปวางปั๊บแล้วก็ถอนได้เลยครับถอนเข้า Bitkub แล้วก็ถอนเข้าแบงก์เราง่ายๆแค่นั้นแหละครับเขาก็คิดค่าถอนอยู่ที่20 บาทต่อ 1ครั้งนะครับไม่เกิน2ล้านBitkub นะอันนี้คือเว็บ Bitkub นะครับผมโอเค Bitkub เนี่ยผมจะบอกว่าบางคนเนี่ยไปหาข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญนะว่าอุ้ยเหรียญตัวไหนมันโอเคมันดูดีมันซื้อขายเร็วมี volume ก็มันลักษณะก็คือเหมือนกับตลาดหุ้นที่เราเล่นนั่นเองตลาดหุ้นที่อย่างปตท.เงี้ยมันมี volume การซื้อขายถูกไหมครับ พวกSCA เงี้ยที่ฮิตกันซูเปอร์เงี้ยหุ้นซูเปอร์เงี้ยที่เล่นกันช่วงหนึ่งแต่ตอนนี้คือ เงียบไปละ <laughs> ก็เหมือนกับ บ้าเห่อเล่นกันไปช่วงหนึ่งนะครับ คราวนี้เหรียญบิตคอยน์เนี่ยลักษณะก็เหมือน หุ้นของตลาดหุ้นนั่นเองนะครับแต่มันเป็นลักษณะคือใช้คำว่าเป็นเหรียญดิจิตอลนะครับเป็นบิตคอยน์นะครับคราวนี้ คุณก็ถ้าคุณ อยากรู้ว่า ตัวเหรียญไหนมัน top ที่สุดนะครับ ก็ดูจากตารางคร่าวๆก่อนนะครับดูจากตารางคร่าวๆหัวอันดับก็คือ Bitcoin นะและ Ethereum แล้วก็ XRP นะครับแล้วก็มีLitecoin นะครับแล้วก็ Bitcoin Cash นะอะไรเงี้ยคือแต่ว่าไม่ใช่ทุกตัวที่มันเรียงอย่างเงี้ยครับมันจะเป็นตัวที่คนเล่นกันนะ ต้องบอกว่ามันขึ้นอยู่กับโบรกเกอร์ด้วยอย่างเช่น Bitkub เนี่ยผมจะยกตัวอย่างก็คือมี2ตัวนี้มันเด่นอยู่แล้วแต่ผมอ่ะส่วนมากจะเล่น XRP นะครับเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเด่นเกินไปนะครับแล้วก็เวลามันลงมันก็ลงไม่ได้เยอะเท่าไหร่อย่างเงี้ยเมื่อวานมันอยู่1788เงี้ย1788 1789เงี้ยครับแต่มันลงมา1-1% ซึ่งถ้าเราซื้อเข้าไปเนี่ยในราคาต่อเหรียญเนี่ยมัน 17,000 กว่าบาทใช่ไหม17,000 กว่าบาทเนี่ยถ้าเราได้กำไรก็อาจจะสมมุติเราซื้อไปเหรียญนึงก็ตกที่ประมาณได้กำไรสัก พันไม่ถึงพัน500บ้าง300บ้างก็แล้วแต่นะแต่ถ้าเกิดมันลงมาเยอะกว่านี้ผมก็จะเข้าช้อนซื้อนะแต่ถ้ามันลงแค่เนี้ยคือผมก็ยังไม่เข้าเท่าไหร่นะครับผมจะเล่น XRP ส่วนมากนะก็จะดูในส่วนของกราฟนะครับว่าให้มันต่ำกว่า เท่าไหร่ ก็ว่ากันไปนะครับเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยผมจะมาสอนเทคนิคนะครับในการ ดูผ่านเว็บอีกเว็บหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเว็บเดียวกับที่มันใช้กราฟเนี่ยแหละกราฟตัวนี้เนี่ยแหละแล้วมันก็จะมีคำอธิบายช่วยแนะนำเราก็มาดูกราฟประกอบนะครับเวลาเราจะเข้าซื้อเนาะอย่างเงี้ย ถ้าคุณเห็นอย่างเงี้ย มันแพงไปนะครับคุณก็อย่าเพิ่งเข้าซื้อนะครับ มันแพงไปคุณก็อย่าเพิ่งเข้าซื้อครับรอครับรอให้มันแบบรอให้มันเข้าถึงจุดที่โอเคก่อน นะครับแล้วก็ค่อยเข้าซื้อนะครับ อย่างตัวเนี้ย ที่เด่นๆก็จะมี3ตัวนี้นะครับแล้วที่ผมซื้อไว้ที่ผมชื่นชอบนี่ก็ <laughs> ชื่นชอบใช้คำว่าชื่นชอบอันนี้นะครับก็จะมีตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ที่ผมเลือกไว้อันนี้ผมซื้อหมดแล้วนะเดี๋ยวจะให้ดูว่าซื้อจริงไหมนะครับ เห็นไหมครับซื้อด้วยแต่ตอนนี้ยังขาดทุนอยู่นะยังไม่ได้กำไรนะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ เอาโอเคนี่ครับ ตอนนี้ก็สมมุติผมกดไปที่10 112นะครับแล้วก็กดไปที่ตัวหน่วยจำนวนที่เราซื้อไว้เหรียญจำนวนเหรียญนะครับตอนนี้ผมได้7บาทกำไร7บาทผมซื้อไว้10,000นะ แล้วก็ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะกดเข้าไป3บาท88สตางค์นะครับ ไม่ใช่สตางค์3บาท18 18บาท18สตางค์ถูกละโอเคโทษที ราคาต่อหน่วยเขาก็จะขายอยู่ที่3บาท คิดเป็นราคาเงินไทยนะครับ ต่อ1เหรียญนะ เนี่ย ตอนนี้ผมก็ซื้อไว้อันนี้ผมซื้อไว้เยอะอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับซื้อไว้30,000นะครับใช้เงิน 30,000 ซื้อไว้ก็ยังขาดทุนอยู่นะ คือเรายังไม่ขายนะก็คือถ้าเกิดราคามันยังไม่ลงจะจัดผมก็ยังไม่ขายนะครับแล้วก็ตัวนี้ผมก็ซื้อไว้900กว่าบาทนะครับ900กว่าบาทนะครับเนี่ย ซื้อไว้900กว่าบาทนะครับ950กว่าบาทขาดทุนอยู่10บาทนะครับก็รอมันก่อน รอเพราะว่าผมซื้อตอนถูกสังเกตกราฟนะครับมันดิ่งนะครับกราฟมันดิ่งนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นกราฟ minute เนาะครับ1นาที ก็ ที่ตัว Bitcoin ผมก็จะเข้าไม่กี่ตัวนะครับแต่ว่า Bitcoin Bitkub เนี่ยเว็บไซต์ Bitkub เนี่ย ตัว value ในการเข้าซื้อของแต่ละเหรียญเนี่ยถือว่าโอเคนะ แล้วก็จะมีอีกเว็บหนึ่งที่ผมสมัครไว้แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผม ขอดูก่อนโอเค อีกเว็บหนึ่งคือ Zipmex นะครับ Zipmex เนี่ย ยังไม่ได้อธิบายตัว Bitkub นิดนึงBitkub เนี่ยเขาจะคิดทั้ง Market ทั้ง Limit เนี่ยครับเป็นค่าฟรีนะครับเดี๋ยวเพื่อนดูนะ ค่าฟรี เนี่ยครับค่า fee ก็คือคุณเข้าซื้อเนี่ยคุณจะเสียค่า fee นะครับ 0.25 นะครับ ขายออกคุณก็จะเสียค่า fee 0.25 เหมือนกันนะครับพูดง่ายๆทั้งเข้าถ้าซื้อ ขายตอนเราฝากเงินเข้าไปเป็นเงินบาทไทยเนี่ยไม่มีปัญหานะครับก็คือเขาจะไม่คิดค่าใช้จ่ายแต่ตอนเราเข้าซื้อเขาจะคิด 0.25 เท่ากับเข้าออกเนี่ยรวมกัน 0.50 ถูกไหมครับ 0.50 แล้วก็คิดค่าถอนเข้าบัญชีเราไม่เกิน2ล้านนะคิด20 บาทเพราะฉะนั้นคือ โอเค <coughs> ขอโทษทีครับผมโอเค ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวจะบอกว่าไม่ได้อธิบายตรงนี้นะครับ คราวนี้ หลุดจากตรง Bitkub ละมาตรงนี้นะครับมาที่ Zipmex Zipmex เนี่ยจะดีตรงที่แบบว่า ตัวเข้าซื้อเนี่ยถ้าไม่ใช่เหรียญ เดี๋ยวผมเลื่อนไปเหรียญแป๊บหนึ่งนะครับโอเค แหมมันเลื่อนยากจริงๆนะครับโอเค Bitcoin เนี่ยถ้าเป็น2เหรียญนี้นะครับกับ Ethereum เนี่ย2เหรียญเนี้ย มันจะคิดเหมือนกันนะครับก็คือ 0.25 ทั้งซื้อทั้งขายออกนะครับก็คือรวมกันแล้วก็คือเป็น 0.0 0.50 โอเค 0.50 นะเคลียร์นะ ก็คือตัวเนี้ยเขาจะคิด อยู่แล้วนะครับคิดค่าเข้าซื้อขาย หรือถ้าจะไม่ผิดถ้าไม่ผิดนะครับแต่มันก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับเขาจะคิดเป็น ค่าเหรียญนะครับ 0.00005 อะไรเงี้ยครับประมาณนั้นก็ ไม่กี่สตางค์กี่บาทครับผมเพราะฉะนั้นคือมันก็ถูกอยู่ครับผมแล้วเหรียญส่วนเหรียญอื่นเนี่ยเขาจะไม่ได้คิดนะครับผมในเว็บเนี้ยผมบอกเลยว่าผมเล่นอยู่แค่ตัวเดียวก็คือ XRP นะครับ XRP เนี่ยเขาจะไม่คิดค่าเข้าซื้อขายเลยนะครับจะฟรีเลยนะครับเนี่ยครับฟรี ไม่คิดนะครับสมมุติผมซื้อ XRP นะผมเทรดไปที่ 100% เงี้ย เขาก็จะไม่คิดกำไรไม่คิดเลย ไม่คิดเราสักบาทเดียวขายก็ไม่คิดนะครับเพราะฉะนั้นคือปลอดภัยนะโอเคเดี๋ยวผมจะ ดูย้อนหลังกระเป๋าเงินย้อนหลังการซื้อขาย น่าจะอันนี้เนาะเดี๋ยวดูผมยังไม่ได้ถอนนะประวัติการสั่งซื้อโอเคนี่เห็นไหมครับ เพื่อนๆจะเห็นข้างหลังนะครับก็คือผมเล่น XRP อย่างเดียวนะอย่างเดียวเลย XRP เห็นไหม Limit XRP ซื้อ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 มาราคา Market บ้าง Limit บ้าง Limit ก็คือเราตั้งไว้ว่าเราจะขายเท่าไหร่นะครับ Market ก็คือราคาตลาดเลยขายตามราคาตลาดนะครับเนี่ยผมก็เข้าซื้อขาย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 ไปเรื่อยๆเห็นไหมครับว่าค่าธรรมเนียมตรงเนี้ย เขาเป็นศูนย์นะครับเห็นไหมครับไม่คิดเลยสักบาทเดียวไม่คิดค่า XRP ด้วยเพราะฉะนั้นปลอดภัย และไม่ได้ปลอดภัยคือปลอดภัยทั้ง2เว็บเพราะผ่านกกต.อยู่แล้วนะครับผ่านกกต.ประเทศไทยเขาให้ได้รับคำอนุญาตกันในการซื้อขาย Bitcoin นะครับเงินดิจิตอลอยู่แล้วแต่คราวนี้คือ ตัว Zipmex เนี่ยเขาไม่เก็บค่าธรรมเนียมถ้าเป็น เหรียญดิจิตอลตัวอื่นนะครับ ที่ไม่ใช่ Bitcoin กับ Ethereum นะ2ตัวนี้นะครับถ้าเป็นตัวอื่นเขาไม่คิดเลยแต่ว่า value volume ในการเข้าซื้อต่างๆของตัวอื่นเนี่ยไม่ค่อยเยอะผมก็เลยเล่นแต่ XRP เท่านั้นถ้า XRP ร่วงลงมาเนี่ยครับดูกราฟ ร่วงมาปั๊บหรือในจุดที่ผมช้อนซื้อได้ผมก็จะเข้าซื้อนะครับตอนนี้ผมยังไม่ได้เข้าซื้อนะ ส่วนตะเกียคือที่เพื่อนเห็นก็คือเข้าซื้อเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ก็อันนี้เป็นคำแนะนำนะครับเฉยๆถ้าอยากจะซื้อขายยังไงก็เป็นเรื่องของคุณแล้วนะครับส่วนเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งเนี่ยผมจะแนะนำเว็บในการตัดสินใจเข้าซื้อขายนะครับซึ่งเป็นตัวคัดกรองปกติในคัดกรองคริปโตเนาะซึ่งเพื่อนบางคนอาจจะรู้อยู่แล้วผมจะใช้ตัวนี้ประกอบในการเข้าซื้อเข้าขายหรือขายออกหรือเขาจะเตือนเราว่าให้ขายออกนะครับ อันเนี้ยฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นผมว่ามันดีมากเลยนะมันมีตัวนี้ประกอบในการตัดสินใจเนี่ยคือเราดูกราฟ อาจจะเป็นบ้างไม่เป็นบ้างก็แล้วแต่คุณนะ ดูกราฟง่ายๆอย่างถ้าเรา แบบไม่เป็นเลยเราดูกราฟแบบเอ้ยเนี่ยหมุน scroll ออกมาเยอะๆเนี่ยครับดูแนวต้านมันนะครับแนวรับแนวต้านมันลงได้สุดเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันลงได้สุดเท่าไหร่อย่างเงี้ยมันย้อนกลับไปวันไหนถึงวันไหนอะไรเงี้ยวันที่25เดือนไหนอะไรเงี้ยมันเคยอยู่เท่าไหร่เนี่ยมัน sideway มาตลอดใช่ไหมครับแล้วตอนนี้มันเริ่มมาฮิตละฮิตตั้งแต่เดือน11เป็นต้นมานะครับก็คือราคามันก็ขึ้นแล้วมันก็นิ่งอยู่ตรงนี้เลยแล้วมัน sideway อยู่ตลอดเพราะฉะนั้นคือ แนวรับมันก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ16บาท เศษๆถึง14บาทเนาะแล้วก็แนวต้านมันจะมีอยู่ที่ประมาณผมว่าอยู่ที่18-19ประมาณนี้นะไม่เกินนี้นะแต่ผมไม่ไปเอาแนวสูงสุดนะเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเป็น value volume ที่เข้ามาเยอะเกินอาจจะมีเจ้าใหญ่เข้ามานะครับเราถ้าเราซื้อในช่วงที่มันอยู่ตรงนี้หรือลงไปมากกว่านี้ช่วงนี้นะครับช่วงนี้ก็แล้วมีเจ้าใหญ่เข้ามาเขา volume มันก็จะดีดขึ้นไปเลย แนะนำ เรื่องการดูกราฟเดี๋ยวผมจะไปแนะนำอีกทีหนึ่งในเว็บ Zipmex เนี่ยพูดตรงๆว่าดูได้แต่กราฟบนนะครับส่วน volume ที่เราเห็นตรงข้างล่างเนี้ยดูไม่ได้มันดูไม่ออกนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นอะไรบางอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูนะครับส่วน ไอ้ volume ของไอ้ตัว Bitkub เนี่ยเห็นชัดกว่านะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมนะทั้งที่มันเป็นกราฟจากแบรนด์เดียวกันที่เป็นเนี่ยครับกราฟจากยี่ห้อเดียวกันก็คือ เป็น Trading View เนาะ tradingview.com นะครับมันอันเดียวกันเลยเพราะเขาใช้ เขาใช้กราฟตัวเดียวกันนะครับโอเค ก็ประมาณนี้นะครับถ้ายังไง เพื่อนๆอย่าลืมนะครับเรื่องขุดเหมืองนะครับ คือเราทำงานไปด้วยเนี่ยตอนนี้ผมก็ขุดไปด้วยเห็นไหมครับก็ได้ฟรีนะมันเป็นของ Google นะปลอดภัยแน่นอนนะครับไม่ใช่แบบเป็นของ No Name ของแบรนด์อื่นๆอย่างเงี้ยที่เราต้องไปขุดเหมืองร่วมกับเขาแล้วอันนี้มันเป็นเบราว์เซอร์เฉยๆนะครับมันไม่กินสเปคเครื่องเลยแล้วไม่ทำให้เครื่องร้อนนะครับยกตัวอย่างก็คือเนี่ยครับของผมเป็นคอมเดสก์ท็อปตั้งโต๊ะเก่าๆกากๆนะครับi5 นะครับ Core i5 Gen 3 ด้วยนะ แต่การ์ดจอผมเป็น GTX นะครับ1060 6 GB นะครับมันไม่ได้ใช้การ์ดจอขุดนะครับมันใช้ GPU ขุดนะครับไอ้ CPU โทษที CPU ขุดตอนนี้มันเห็นไหมครับมัน max เพราะฉะนั้นพอมัน max ปั๊บเราก็ปรับลดลงมาครับให้มันเหลือ ไม่ต้องมากนะครับมันจะได้ไม่ต้องกินทรัพยากรเครื่องเยอะนะครับเพราะว่าอันเนี้ยผมอัดหน้าจอไปด้วยแล้วก็ขุดไปด้วยให้เพื่อนดูเนาะเนี่ยตอนอัดหน้าจอเนี่ยคือใช้โปรแกรมนี้อัดนะครับOBS อัดอยู่นะครับตอนนี้เพราะฉะนั้นคือมันก็จะดึงทรัพยากร CPU มาใช้นะครับแต่เดี๋ยวพอผมปิดไปเนี่ยผมก็จะขุดประมาณนี้นะขุดอยู่ที่ประมาณนี้ CPU มันก็จะทำงานกลางๆครับไม่มากเกินไป ยังไงก็ฝากติดตาม Subscribe ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าคลิปหน้าผมจะอัปเดตเรื่องวิธีการตัดสินใจในการซื้อคริปโตนะครับมันมีอะไรช่วยตัดสินใจนะครับมีกราฟช่วย มีคำสั่งช่วยนะครับในการตัดสินใจเราก็จะมาดูกันนะครับถ้าสำหรับคนไม่เป็นเนาะ หรือถ้าสนใจก็ add ไลน์มาข้างล่างมี description บอกข้อมูลอยู่นะครับ add ไลน์ผมมาคุยกันอาจจะตอบบ้างแบบไม่มีเวลาตอบบ้างอะไรเงี้ยต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะต้องทำงานอยู่ด้วยนะแล้วผมก็ทั้งเทรดหุ้น บิตคอยเล่นบิตคอยนะครับ ทำหลายอย่างอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นคือ ต้องบอกเพื่อนนิดนึงว่าอาจจะตอบช้าบ้าง <laughs> ต้องขออภัยนะครับผมไว้ณที่นี้ด้วยยังไงก็กดติดตาม Subscribe กันด้วยนะครับช่องเราอาจจะเป็นช่องเล็กๆเนาะที่แบบว่า คนแบบว่าเพิ่งเข้ามาหรือเพิ่งหัดเล่นหุ้นเนี่ย มันทำรายได้ได้แน่เพราะว่าผมการันตีจากที่ผมทำมาครบปีแล้ว ปีกว่าแล้วด้วยนะครับเกือบ2ปีแล้ว ซึ่งทำกำไรมาตลอดนะครับไม่เคยขาดทุนเลยนะครับแล้วก็ เพื่อนอาจจะมองว่าเอ้ยการเล่นหุ้นหรือเทรด ไอเหรียญดิจิตอลมันปลอดภัยหรือมันทำให้เราขาดทุนไหมหรือเจ๊งไหมอะไรเงี้ยผมบอกเลยว่าถ้าคุณmindset ของคุณนะครับดีพอนะครับแล้วก็คุณคิดในส่วนที่แบบ เขาเรียกอะไรไม่โลภเกินไปอ่ะ ถ้าไม่โลภเกินไปพอเพียงที่จะแบบเอากำไรแค่นี้หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นเงี้ย แค่นั้นพอไม่ต้องแบบโหได้เป็นล้านเป็นแสนอะไรเงี้ยคุณมีตังกินหนมเดือนละ 4-5 หมื่นสบายๆนะครับเพราะฉะนั้นคือเงินเทรดเงินครับผมเงินเทรดเงินคุณไม่ต้องไปลงทุนอย่างอื่นแล้วก็ปลอดภัย ปลอดภัยก็คือว่าวิธีการเทรดคือเทคนิคการเทรดของผมจะไม่ใช้เทคนิคเหมือนคนอื่นนะที่แบบว่าเทรดแล้วมี cut loss นะครับซึ่ง cut loss เนี่ยผมถามว่ามีไหม มันน้อยมากเลยครับที่จะ cut loss เพราะว่า ผมมองว่าหุ้นตัวนั้นที่ผมเข้าซื้อมันแน่นอนอยู่แล้วนะครับมันแค่ลงตามเจ้าใหญ่แค่นั้นเองส่วนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นคือหุ้นตัวที่มัน มีปัญหาที่มันเป็นลักษณะคือ โดนเขาแบบเจ้าใหญ่เข้ามาแทรกแซงอะไรเงี้ยเข้ามาช้อนซื้อไว้อะไรเงี้ยทำให้ราคามันปั่นขึ้นไปสูงๆเงี้ยผมก็ไม่ค่อยเข้าอยู่แล้วผมจะเข้าเฉพาะหุ้นที่มั่นคงแน่นอนดูกราฟโอเคนะครับมีผลประกอบการที่ถูกต้อง ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นคือปลอดภัยและในตลาดหุ้นถ้าเป็นหุ้นเซ็ตปกตินะครับไม่ใช่บิตคอยน์ไม่ใช่เงินดิจิตอลที่เราเล่นกันอยู่เงี้ย ตอนนี้หุ้นทุกตัวผมต้องบอกเลยถ้าคุณถือ VI อีก3ปี4ปีหลังจากนี้ มันจะขยายตัวเป็นแบบหลายเท่าตัวเลยครับมันบอกได้เลยว่ามันขยายตัวมากๆเลยเพราะว่า หุ้นมันลด จาก 100% ครับเหลือ 20% ตอนนี้นะครับมันเซลล์สุดๆอ่ะเหมือนกับคุณซื้อรถยนต์ราคาจริงมันอยู่ 100,000 บาทเนี้ยสมมุติรถราคา 100,000 บาทตอนนี้มันเหลือ 20,000 อ่ะ แล้วคุณเก็บไว้มันก็ยังขายได้100,000อยู่ดีเมื่อถึง 4-5 ปีข้างหน้าประมาณนี้แต่เพื่อนอาจจะบอกเถียงเอ้ยไม่รถมันก็คือรถน่ะลดลงมันไม่ได้เพิ่มขึ้นผมเปรียบเปยนะครับหมายถึงประมาณนั้นอารมณ์ประมาณนั้นโอเคถ้ายังไงก็ฝากขอบคุณที่ติดตาม Subscribe จริงๆอันนี้ไปแล้วจริงๆนะครับโอเคบ๊ายบายเดี๋ยวครั้งหน้าจะมาแนะนำ ตัวคัดกรองคริปโตเคอเรนซีเนาะที่แบบว่าซื้อตัวไหนเข้าออกยังไงอะไรเงี้ยช่วยในการตัดสินใจเราได้นะครับยังไงก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามบ๊ายบาย